คลิปนี้จะเลาะดูปลาช่อนนะจ๊ะ เพราะว่าเขาจะอยู่แถวๆนี้เยอะมากเลย เขาก็ไม่กลัวคนด้วยนะ เดี๋ยวแจ๋มดจะเดินเลาะดูไปเรื่อยๆนะคะ ดูปลาช่อนกันก่อน ข้างหน้านะกระโดดโชว์จังเลย พอเข้าไปใกล้ๆก็หนี ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า สวยมากเลย ตอนนี้แจ๋มดก็เดินเลียบน้ำมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าต้องค่อยๆเดินกลัวตกค่ะ จะไปดูที่ กระชังปลาตรงนั้นนะคะ ว่ามีปลาอยู่ไหมตรงนี้ก็จะเดินมาอีกทางนึงจะมาดูกระชังปลานะคะ <laughs> นี่ก็น่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่ <laughs> เขามาตกปลากันนะคะ เอาไว้ที่สำหรับไว้วางคันเบ็ดนะ เขาได้รื้อไปแล้วตอนนี้เขาทำเป็นอ่าเป็นแพตกปลาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ หายหมดปลาช่อน นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง มาเจอต้นพุทรา มีไหม มีพุทราไหมป้า <laughs> ต้นพุทราใหญ่มากนะอยู่ตรงนี้ อยู่บริเวณริมเขื่อนตรงนี้ นู่นนางเอกกล้อง เดินเลียบอยู่ข้างบนนู่น ได้ต้นพุทรา ตรงนี้ก็จะเป็นทางสิ้นสุด ที่ เลียบฝั่ง อ่างแม่เกียงแห่งนี้นะคะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นดงป่าไม้ อู้ เต็มไปหมดเลยนะคะ ป่าไม้ ต้นไม้ เพราะว่ามันเป็นเขาเนาะข้างหน้าเนี้ย ก็อีกที่หนึ่ง เป็น แพตกปลา ป้าเก็บอะไรไม่รู้ มีเห็ดไหมป้า แจ๋มดก็เอาภาพบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝาก นู่นกำลังมีคนกำลังพายเรือลงไป เดี๋ยวเดี๋ยวแจ๋มดจะให้ดูนะคะ นู่นค่ะ ชาวประมง กำลัง ล่องเรือไปเลย พายเรือลงไปอยู่กลางน้ำลิบๆนู่น นู่นนะคะ เอาละค่ะ มาถึงณตรงนี้ก็ สบายสบายสไตล์แจ๋มดก็เก็บภาพบรรยากาศ บรรยากาศสวยๆงามๆของเลียบ ฝั่ง อ่างเก็บน้ำอีกด้านนึง ตรงข้างหน้า นู้นนะคะ ข้างหลังแจ๋มดนั่นก็จะเป็นทิวเขา แล้วก็ดงไม้ใหญ่นะคะ ที่คู่ขนานกับอ่างเก็บน้ำตรงนี้ นะคะ สบายสบายใจแจ๋มดก็จะขอจบคลิป ไปดูอาแพกระชังปลาเก่าตรงนั้น ตอนนี้เขาเขาเขาได้เลิกเลิกทำไปแล้ว ก็กลายเป็นแพตกปลาไปเปลี่ยนเลยนะคะ ตอนนี้ สบายสบายใจแจ๋มดก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ดูแพตกปลาแล้วก็เลียบฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของอ่างเก็บน้ำแม่เกียง ด้านหลังนั่นก็จะเป็นเขา ใหญ่ เป็นป่าไม้ นานาพันธุ์เลยนะคะข้างหลังนี้ค่ะ ตอนนี้เมฆฝนก็เริ่มจะมาแต่ว่าอีกฝากหนึ่งก็จะเป็นแดด นะคะ